Welcome back WKP Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในประเด็นด้านการป้องกันประเทศที่น่าสนใจและถูกถกเถียงกันมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นก็คือสมรรถนะราคาและแนวโน้มอนาคตของเครื่องบินขับไล่ในประเทศไทย กองทัพอากาศไทยได้ใช้งานอากาศยานหลายรุ่นมาตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา และทุกครั้งที่มีการตัดสินใจอัปเกรดหรือเปลี่ยนเครื่องบินขับไล่ก็มักจะได้รับความสนใจทั้งจากภูมิภาคและในระดับโลกเสมอ เมื่อพูดถึงสมรรถนะและราคาเครื่องบินขับไล่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความเร็วหรืออาวุธเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง การทูตระหว่างประเทศ และการลงทุนระยะยาวในด้านความปลอดภัยของชาติด้วย ปัจจุบันประเทศไทยมีเครื่องบินขับไล่อยู่หลายรุ่น แต่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงหลังมานี้ก็คือ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดนเครื่องบินรุ่นนี้มักถูกยกย่องในเรื่องความอเนกประสงค์ ความคุ้มค่าและสมรรถนะที่แข็งแกร่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งหลายรุ่น การที่กองทัพอากาศไทยตัดสินใจเลือกซื้อ Gripen นั้นนักวิเคราะห์จำนวนมากมองว่าเป็นการก้าวออกจากการพึ่งพาเครื่องบินที่ผลิตจากสหรัฐอเมริกาอย่าง F สิบหก Fighting Falcon อย่างเต็มรูปแบบ Gripen ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสามารถมอบสมรรถนะใกล้เคียงคู่แข่งได้ในราคาที่ต่ำกว่ามาก ลองมาดูกันอย่างละเอียดว่า Gripen มีจุดเด่นอย่างไร JAS สามสิบเก้า Gripen ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ สามารถทำภารกิจได้ทั้งการรบกลางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน และการลาดตระเวนจุดแข็งที่สำคัญคือระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ที่ทันสมัย ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบตรวจการทำให้มันสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในสนามรบยุคใหม่ Gripen ยังขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวสามารถขึ้นลงได้แม้ในรันเวย์สั้นๆ ซึ่งถือว่าได้เปรียบมากสำหรับประเทศไทยที่อาจต้องมีการกระจายกำลังไปตามฐานทัพอากาศในภูมิประเทศที่หลากหลาย อีกทั้งค่าบำรุงรักษาของ Gripen ยังต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่หนักอย่าง F สิบห้า หรือ Eurofighter Typhoon อย่างมาก เรื่องราคาก็น่าสนใจไม่แพ้กัน Gripen เครื่องใหม่หนึ่งลำมีราคาประมาณ หกสิบถึงแปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจอาวุธและสัญญาการบำรุงรักษาที่รวมอยู่ หากเปรียบเทียบกับ F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ จากอเมริกาที่มีราคามากกว่า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องและยังมีค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาสูงลิ่วอีกด้วย จะเห็นว่าประเทศไทยที่มีงบประมาณจำกัดนั้นได้เลือกทางออกที่คุ้มค่าการจัดหา Gripen จึงเป็นการหาสมดุลระหว่างความสามารถและความประหยัด ประเทศไทยได้จัดหา Gripen ทั้งหมด สิบสอง ลำจัดตั้งเป็นฝูงบินที่ปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินตรวจการทางอากาศ เอริไอที่ซื้อจากสวีเดนเช่นกันนี่ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบิน แต่เป็นการสร้างระบบการป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยและครบวงจรมากขึ้น เมื่อจับคู่กับ เอริไอทำให้กองทัพอากาศไทยมีกำลังที่แข็งแกร่งกว่าประเทศเพื่อนบ้าน และถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่จากเครื่องบิน เอฟ ห้า ที่ใช้งานมายาวนานหลายสิบปี อย่างไรก็ตามการมีฝูงบินขนาดเล็กก็มีข้อจำกัด ทั้งในเรื่องอะไหล่การฝึกนักบินและการสนับสนุนด้านเทคนิคที่ต้องพึ่งพาสวีเดนอย่างต่อเนื่อง แม้ว่า Gripen จะมีค่าบำรุงรักษาถูกกว่าเครื่องบินรุ่นใหญ่ แต่ก็ยังต้องลงทุนด้านโครงสร้างและการฝึกอย่างมาก บางคนวิจารณ์ว่าฝูงบินเล็กเกินไปอาจไม่สามารถรองรับการรบที่ยืดเยื้อได้ แต่ผู้สนับสนุนก็ยืนยันว่าสำหรับภารกิจป้องกันประเทศของไทย Gripen มีสมรรถนะที่มากเกินพอแล้ว หากนำมาเปรียบเทียบกับ F16 ที่กองทัพอากาศไทยยังใช้งานอยู่ ความแตกต่างก็ชัดเจน F16 เป็นเครื่องบินที่พิสูจน์สมรรถนะมาแล้วทั่วโลก ทั้งความเร็ว ความคล่องแคล่ว และประสบการณ์การรบจริงที่ยาวนาน แต่ค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดและบำรุงรักษา F16 รุ่นเก่าก็สูงเช่นกันไทยเองก็ประสบปัญหาในการดูแลรักษา F16 ให้พร้อมรบอยู่เสมอขณะที่ Gripen มีระบบอิเล็กทรอนิกส์และสงครามสมัยใหม่ที่เหนือกว่า แม้ว่า F16 จะยังมีประวัติการใช้งานที่แข็งแกร่งก็ตาม ช่วงที่ผ่านมามีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่ไทยจะจัดหา F สามสิบห้า ซึ่งถือเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ล้ำสมัยที่สุดในปัจจุบัน แต่ราคาก็สูงมาก และยังต้องผ่านการอนุมัติจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าไทยอาจไม่สามารถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในการดูแล F สามสิบห้า ได้ในระยะยาวขณะเดียวกันก็มีข่าวความสนใจใน เจ สิบ จากจีนซึ่งราคาถูกกว่ามากแต่ก็มีข้อกังวลเรื่องการสนับสนุนระยะยาว ความเข้ากันได้กับระบบพันธมิตร และประเด็นทางการเมืองที่ซับซ้อน เมื่อมองเรื่องสมรรถนะ Gripen มีความเร็วสูงสุดที่แมทสองระบบเรดาร์ล้ำสมัยและสามารถติดอาวุธได้หลากหลายทั้งอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นและอาวุธนำวิถีที่แม่นยำอีกทั้งยังสามารถใช้งานร่วมกับอาวุธมาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ ได้ทำให้ไทยมีความยืดหยุ่นในการจัดหายุทโธปกรณ์ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินของ Gripen อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ดอลลาร์ ขณะที่ F สิบห้า หรือเครื่องบินหนักๆอื่นๆอาจสูงถึง สองหมื่น ดอลลาร์ขึ้นไปนั่นหมายความว่าไทยสามารถฝึกและปฏิบัติการได้บ่อยกว่า โดยไม่กระทบงบประมาณมากนัก หากไทยจะขยายฝูงบิน Gripen เพิ่มราคาต่อเครื่องจะอยู่ราว เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์พร้อมค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้านอาวุธและการสนับสนุน รวมแล้วโครงการระดับฝูงบินอาจแตะหลักพันล้านดอลลาร์ แต่ก็ยังถูกกว่าการซื้อ F สามสิบห้า หรือ Eurofighter อย่างมากงบประมาณกลาโหมของไทยมีเพียงราว เจ็ดถึงแปด พันล้านดอลลาร์ต่อปีดังนั้นการใช้เงินพันล้านไปกับโครงการเดียวถือเป็นการตัดสินใจใหญ่ การที่ Gripen ให้ความสมดุลด้านราคาและสมรรถนะ จึงยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เมื่อเปรียบเทียบในระดับภูมิภาค ประเทศเพื่อนบ้านมีเครื่องบินหลายแบบ เช่นมาเลเซียและอินโดนีเซียมี เอส ยู ยี่สิบเจ็ด เอส ยู สามสิบ จากรัสเซียเวียดนามเองก็พึ่งพาสุคอยจำนวนมากขณะที่สิงคโปร์มี F สิบห้า และเตรียมรับ F สามสิบห้า ในอนาคต Gripen ของไทยแม้ไม่ใช่เครื่องบินที่ใหญ่หรือหนักที่สุด แต่กลับมีความคุ้มค่าและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากในระดับเดียวกัน ทำให้ไทยยังคงรักษาความสมดุลในด้านการป้องกันได้ดี ดีลการจัดซื้อยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอีกด้วย การเลือกซื้อ Gripen จากสวีเดนทำให้ไทยลดการพึ่งพาสหรัฐลง และเพิ่มความหลากหลายของคู่ค้า สวีเดนเองก็ได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีและฝึกอบรมบุคลากรไทย ซึ่งถือเป็นประโยชน์ระยะยาวไม่แพ้ตัวเครื่องบิน คำถามในอนาคตก็คือไทยจะขยายฝูงบิน Gripen หรือหันไปอัปเกรด F สิบหก หรือแม้แต่เปิดดีลใหม่กับ F สามสิบห้า หรือเครื่องบินจากจีนหรือยุโรปหรือไม่ งบประมาณและการเมืองจะเป็นตัวแปรหลัก แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือ Gripen ได้สร้างสมดุลที่เหมาะสมที่สุดสำหรับไทยในช่วงเวลานี้ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการตัดสินใจเรื่องเครื่องบินขับไล่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสมรรถนะเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวข้องกับงบประมาณความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงในภาพรวม Gripen อาจไม่ใช่เครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดหรือแพงที่สุด แต่สำหรับไทยแล้วมันคือการลงทุนที่ฉลาดและตอบโจทย์ในระยะยาว และนี่ก็คือภาพรวมของค์การรีวิวสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ในประเทศไทย โดยเฉพาะบทบาทของ Gripen เมื่อเทียบกับ F สิบหก F สามสิบห้า และเครื่องบินรุ่นอื่น ๆ ในภูมิภาคสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องการทหารและการบิน ประเทศไทยถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจอย่างยิ่งว่า ประเทศขนาดกลางสามารถหาสมดุลระหว่างราคา ความสามารถและพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ได้อย่างไร หากคุณชอบการวิเคราะห์และรีวิวเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมติดตาม WKP Autos เพราะเรายังมีคอนเทนต์ใหม่ๆที่น่าสนใจจากทั่วโลกมานำเสนออีกเรื่อยๆ